คือ ถ้าทุกตารางนิ้วของพื้นแผ่นดินไทย คือ ทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษเรานะครับผมอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ได้ผมอยู่ในที่เจริญรุ่งเรืองไม่ได้ แต่ผมอยู่ในที่ยากลำบากอยู่ในพื้นที่ชายขอบอยู่ในพื้นที่ แนวชายแดนอยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารในโครงการของพระองค์ท่าน แล้วถามว่าผมทำได้ยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ทุกอย่างที่ผมทำผมสามารถสอนได้แค่สามภาษา นะครับผมไม่ได้จบนอกหรอกแต่ผมสอนสามภาษาภาษาแรกคือผมสอนภาษาใจ นะครับใช้ใจสู่ใจ แล้วก็ทำอะไรต้องนึกถึงใจเขาใจเราและเข้าถึงจิตใจเขาให้ได้ นะครับ เพราะใจมันบ่งบอกถึงถ้าเรามีใจกันได้คือคุณธรรมมันผ่าน สองผมสอนภาษาคน คุณภาพชีวิตของคนถูกพัฒนาขึ้น นะครับความยากลำบากของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา จุดประกายความคิดที่สมองให้เขาเราพัฒนาคุณภาพที่พื้นฐานก่อน นะครับ ความมั่นคงของความเป็นอยู่เขาก็จะมีขึ้นสามผมสอนภาษาไทย แนวชายแดนพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร คนไม่รู้ภาษาไทยแต่เป็นคนไทย มันก็ไม่มีความมั่นคงเพราะฉะนั้นผมใช้ภาษาไทยสอน สามอย่างนี้ครับ แต่ที่เสียดายมากที่สุดก็คือ แนว พระดำรัสของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมก็ทำได้แค่สามอย่าง นะครับทำไม่มากทั้งทั้งที่แนวพระดำริ หรือแนววิธีปฏิบัติต่างๆของพระองค์ท่านมีเยอะมากแต่ผมสามสามอย่างที่ผมทำท่านรู้ไหมครับคืออะไร หนึ่งผมเชื่อมั่น สอง ผมศรัทธาแล้วสามผมทำตามแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนเวลาของชีวิตการทำงานนะครับ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งยี่เกือบยี่สิบปีที่ทำงานมาถามว่าแปดชั่วโมงทำงานในราชการ แปดชั่วโมงทำงานให้กับคนอื่น เพราะว่าตามหลักศาสนาบอกว่า ต้องมีเวลาไว้หนึ่งในสามเพื่อทำบุญเพราะนั้นแปดชั่วโมงทำงานให้คนอื่นมันก็ได้ประโยชน์แก่สังคมและคนอื่นและแปดชั่วโมงที่เหลือให้กับครอบครัวและพักผ่อน ถามว่าในวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงผมทำได้แค่นี้เหมือนกัน และสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากท่านหนึ่งอย่าง เพราะผมถือไว้ว่าคนเราถ้าจะทำความดี ให้มันตอบโจทย์ความดีได้ว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่กับสามอย่างเหมือนกัน หนึ่งผมรู้ตัวว่าผมกำลังทำดีและผมตอบได้แล้วสอง คนรอบข้างว่าดีตอนนี้คนรอบข้างเริ่มว่าดี ผมก็เชื่อแต่อย่างที่สามผมขอให้ท่านผู้รู้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้เป็นตัวแทนคำตอบสักครั้งหนึ่งว่า ความดีของผมถ้าถึงขีดของความดีแล้ว